คำว่า แฮชแท็ก หมายความว่าอย่างไรและเราจะใช้อย่างไรให้ถูกต้องนะครับในโลกของโซเชียลนี่และหลายท่านนะครับผมคิดว่าคงยังจะสับสนในเรื่องของ แฮชแท็ก อยู่ยกตัวอย่างเช่นหลายๆคนนะครับ ติด แฮชแท็ก ด้วยคำว่าเปิดค่าการมองเห็นบ้างนะครับ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็น โบนัส อะไรอีกล่ะ Facebook ศัพท์เหล่านี้มันเหมาะสำหรับการติด แฮชแท็ก หรือไม่นะครับคลิปนี้มีคำตอบหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันอันดับแรกนะครับให้ท่านมาเข้าใจคำว่า แฮชแท็ก ซะก่อนนะครับคำว่า แฮชแท็ก ก็คือนะครับวลีหรือคำนำหน้าที่นะครับมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะติด ศัพท์ ต่างๆลงไปต่อท้ายซึ่งศัพท์เหล่านั้นนะครับจะต้องไม่เว้นวรรคย้ำจะต้องไม่เว้นวรรคยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะติดแฮชแท็กคำว่า กีรติภาคภูมิผมจะต้องพิมพ์ชื่อของผมเป็นกีรติต่อท้ายด้วยภาคภูมิห้ามเว้นวรรคเด็ดขาด คนที่มาค้นหาคำว่ากีรติภาคภูมิก็จะเห็นผม นะครับฉะนั้นแฮชแท็ก จะต้องไม่เว้นวรรค ไม่มีอักขระหรือไม่มีตัวเลขนะครับเอาง่ายๆคืออย่าเว้นวรรคอันนี้เขาเรียกว่าการติดแฮชแท็กทีนี้ติดแท็กไอตัวแฮชแท็กนี่คือมันเป็นศัพท์ที่จะต้องได้รับความนิยม มันจะต้องศัพท์ที่ติดกระแสยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันลอยกระทงเราจะติดแฮชแท็กคำว่าวันลอยกระทงเวลาคนค้นหานี่เขาก็จะค้นหาคำว่าวันลอยกระทงเขาก็จะพิมพ์ว่าวันลอยกระทงมันไม่มีใครหรอกครับที่จะค้นหาคำว่าเปิดค่าการมองเห็นเวลาเราไปค้นหาใน YouTube เวลาเราไปค้นหาใน Facebook เวลาเราไปค้นหาใน Google ผมถามหน่อยครับเวลาคุณค้นหาอะไรคุณค้นหาด้วยคำอะไร อยากรู้อะไรก็ต้องค้นหาด้วยคำคำนั้นยกตัวอย่างเช่นวิธีปลูกมะนาวคำว่าวิธีคือคำที่คนพูด หรือชอบค้นหา เทคนิค คือคำที่คนชอบและ ชอบค้นหาไปดูได้นะครับวิธีปลูกมะนาวเทคนิคการ ปลูกมะนาวคำว่าเทคนิคเป็นคำขึ้นต้นฉะนั้นท่านจะต้องติดแฮชแท็กคำว่าเทคนิคปลูกมะนาว มันไม่มีหรอกครับติดคำว่าแฮชแท็กเปิดค่าการมองเห็นแล้วใครจะไปแล้วใครจะไปค้นหาคำว่าเปิดค่าการมองเห็น มันไม่มีครับมันอาจจะมีส่วนน้อยนะครับที่คนไม่รู้ คนจะค้นหาคำว่าวิธีเปิดค่าการมองเห็นเทคนิคการเปิดค่าการมองเห็นนี่แหละคือศัพท์ที่คนค้นหา เพราะศัพท์ที่จะต้องใส่หลังจากนะครับไอตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน่ะมันเป็นศัพท์ที่คนชอบค้นหา ช่วงนี้ นะครับคนชอบค้นหาอะไรช่วงนี้ก็คือชอบในเรื่องของ การปลูกต้นไม้สมมติถ้าเราทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้นะครับวิธีการปลูกมะม่วง เทคนิคการปลูกมะม่วง นะครับเห็นไหมอันนี้คือคนค้นหา นะครับเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรมันจะต้องสอดคล้องกัน ทีนี้นะครับใน Facebook เนี่ยเราควรติด แฮชแท็ก กี่ แฮชแท็ก ผมบอกอย่างนี้เลยนะครับไม่เกินนะครับ สามหรือสี่ แฮชแท็ก ต่อหนึ่งโพสต์ มันจะช่วยเปิดค่าการมองเห็นหรือนะครับคนชอบค้นหาคำเหล่านั้นมันจะต้องสอดคล้องกัน แต่แฮชแท็กที่ท่านจะต้องขาดไม่ได้นั่นก็คือชื่อแบรนด์ของท่าน ชื่อช่องของท่าน ยกตัวอย่างเช่นนะครับของผมออมสินฟาร์มนะครับ คำที่ผมติดแฮชแท็กคือออมสินฟาร์มที่เหลือก็คือให้มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหานั้นๆไม่ใช่นะครับเกี่ยวกับการเกษตรแล้วไปติดคำว่านะครับโหนกระแสรายการโน้นรายการนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเนื้อหาที่ท่านทำในเรื่องของการติดแฮชแท็ก ถามต่อไปว่าถ้าติดแฮชแท็กมากกว่านั้นได้ไหมได้ แต่มันจะไม่เปิดค่าการมองเห็นในคลิปคลิปนั้นเพราะมันเยอะเกิน พอมันเยอะเกินนี่คือมันจะลดค่าการมองเห็นมันจะลดการนำส่งเพราะระบบมันรวน คำว่ารวนก็คือมันเยอะจนเกินไปไม่ไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไรในคลิปนั้น แล้วมันจะส่งแฮชแท็กไปหา คนที่ค้นหาเนี่ยคือ มันจะไม่เข้าถึง นะครับสามแฮชแท็กสี่แฮชแท็กพอ แฮชแท็กที่ลืมไม่ได้ก็คือช่องของเราทีนี้แฮชแท็กที่มันเป็นกระแสในแต่ละช่วงเกี่ยวกับคลิปเรานะเกี่ยวกับคลิปเรานะไม่ใช่ว่า มันมีเรื่องอะไรนะไปติดแฮชแท็กคำว่าขออนุญาตเอ่ยนะครับ กามิน ชาลี ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับช่องเราเลยหรือเนื้อหาเราเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือก็คือได้ไหมมันก็ได้แหละครับติดมันติดได้แหละแต่ว่ามันจะเปิดค่าการมองเห็นให้เราไหม นะครับมันจะต้องเนื้อเรื่องมันจะต้องเกี่ยวข้องกันด้วย นะครับติดเยอะก็ไม่ดีติดแค่นี้แหละครับพอมันจะเปิดค่าการมองเห็น นะครับ ใช้นะครับให้ถูกต้องถ้าท่านใช้ในเรื่องของการติดแฮชแท็กให้ถูกต้องเนี่ยก็คือมันจะทำให้คนค้นหาช่องของเราได้ยกตัวอย่างหลายๆท่านนะครับที่ทำในเรื่องของการตัดต่อคลิปเขาก็จะแฮชแท็กว่าวิธีตัดต่อคลิปสั้น เทคนิคการติดตัดต่อคลิป เพราะว่าคลิปนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อในเรื่องของการให้ความรู้ถูกต้องไหมครับ อย่างของผมนะครับ ผมให้ความรู้เนี่ย ผมก็จะใส่คำว่า วิธีการตั้งค่า วิธีการตั้งค่าบัญชี นะครับ วิธีเทคนิคการ เ, เทคนิคเปิดค่าการมองเห็น เพราะคำนำหน้าเหล่านี้เนี่ยคือคนชอบค้นหานะครับ อย่าสับสนนะครับ หลายๆท่านเนี่ยผมคิดว่าคงสับสนในเรื่องนี้อยู่เนาะก็อยากจะให้เข้าใจนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดอื่น ๆ อีกนะครับ แต่แฮชแท็กนี่ก็คือมันก็สำสำคัญมากนะครับ ที่จะทำให้คนค้นหาช่องของเรา บางคนก็ไปแฮชแท็กคำว่าคลิปตลกอย่างนี้ได้ไหม เออก็ก็ได้แหละนะครับ ก็ได้แหละคลิปเรามันเกี่ยวกับเรื่องของการตลกนะครับ อยากให้มันเนื้อหาน่ะให้แฮชแท็กเนื้อหาที่มันเกี่ยวกับเกี่ยวกับ สิ่งที่เราทำในในคลิปของเราในคลิปของเรานะครับ มันก็จะเข้าถึงได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเทคนิคนะครับ หรือวิธีการอย่างคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแฮชแท็กคำว่า เทคนิคการติดแฮชแท็กวิธีการติดแฮชแท็กอย่างเงี้ยนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ค้นหาเขาวิธีติดแฮชแท็กหรือแฮชแท็กคืออะไรนะอันนี้คืออันนี้คือที่ผมจะต้องไปติดแฮชแท็กในคลิปนี้นะนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ค้นหาคำว่า เอ๊ะ ไอ้แฮชแท็กมันหมายความว่าอย่างไงวะคนก็จะไปค้นหาคำว่าแฮชแท็กคืออะไร ฉะนั้นถ้าคนค้นหาคำว่าแฮชแท็กคืออะไรคลิปของผมก็จะไปโผล่ให้เขาเห็น อืมหรือบางคนบอกว่าเราอยากจะติดแฮชแท็กให้มัน คนค้นหาเราเจอเนี่ยผมก็ติดคำว่าเทคนิค หรือวิธีติดแฮชแท็กคนก็จะค้นหาก็วิธีหรือเทคนิคคลิปผมก็จะไปโผล่ให้เห็นเชื่อผมนะครับ อันนี้คือผมใช้ประจำนะครับ และหลายท่านอาจจะมองข้ามนะครับสำหรับผมคิดว่าอันนี้ก็คือมันเป็นองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆที่จะเปิดค่าการมองเห็นที่จะทำให้คลิปของท่านนะครับนำส่งไปสู่คนอื่นๆได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ